เวียนเทียนเสร็จแล้วนะคะ สามารถออกจากแถวเวียนเทียนได้เลยนะคะ การกราบไหว้สักการะต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะคะ เดินทางมาจากหลายสถานที่หลายจังหวัดทุกสารทิศทุกทางเลย เดินทางที่จะมาร่วมทำการสักการะในครั้งนี้นะคะ บางท่านบอกว่าเดินทางมาไกลค่ะ 3-4 ชั่วโมงกว่าจะมาถึงนะคะ เราเชื่อว่าท่านมาพร้อมกับความศรัทธานะคะ ด้วยจิตอันแรงกล้านะคะ ท่านตั้งใจที่จะมากราบไหว้สักการะโดยจิตใจที่บริสุทธิ์ผ่องใส ดังนั้นวันนี้ค่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ณบริเวณใดนะคะ ในมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังมณฑปด้านข้างนะคะ ขยับไปเต็นท์ด้านหน้ามณฑปท่านยืนตรงไหนท่านก็สามารถที่จะตั้งจิตอธิษฐาน และก็กล่าวบทสวดเพื่ออธิษฐานได้ ท่านสามารถยืนภาวนาจิตได้ทุกที่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าท่านไปยืนตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตภาวนาบนพื้นพรมแดงด้านหน้ามณฑปนะคะ บริเวณนั้นค่ะ จะเป็นบริเวณสำหรับการเดินเวียนเทียนนะคะ ถ้าหากว่าท่านเดินอยู่ในโซนนั้นนะคะ หรือว่ายืนหยุดอยู่นิ่งๆในโซนนั้นค่ะ ก็จะทำให้แถวของการเวียนเทียนเกิดการติดขัดขึ้นนะคะ เมื่อมีการหยุดชะงักติดขัดค่ะ การเวียนเทียนก็จะล่าช้าไปอีก จะล่าช้าไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นค่ะ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทุกท่านนะคะที่มาร่วมสักการะและเวียนเทียนในวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านค่ะ ช่วยกันทำตามกฎระเบียบที่เราได้แจ้งไว้ อย่างแรกนะคะ เวียนเทียนสวมใส่รองเท้าไม่ต้องถอดนะคะ เพราะว่าคนมาเดินเวียนเทียนนะคะ มาร่วมเวียนเทียนเนี่ย ประชาชนวันนี้หนาแน่นมากนะคะ ถอดรองเท้าไว้นะคะ สมมติวันนี้คุณมาหลักพันสองพันค่ะ ถอดพันคู่นะคะ 2,000 คู่นะคะ ยังไงรองเท้าท่านหาไม่เจอแน่ ปะปนกันนะคะ หาไม่ถูกแน่นอน แล้วก็อาจจะเกิดการสูญหายได้ และที่สำคัญค่ะ พื้นถนนนะคะ เป็นพื้นแบบนี้ อากาศร้อนๆ ก็จะมีความร้อนระอุอยู่ในตัว ดังนั้นค่ะ สวมใส่รองเท้าได้เลย เดินไปเทียนครบ3รอบ ขยับออกค่ะ แต่ว่านะคะ ถ้าให้เราแนะนำนะคะ ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐาน ก่อนที่จะเข้าไปเวียนเทียนค่ะ รอบนอกมณฑปนะคะ ท่านสามารถตั้งจิตอธิษฐานได้เลย แล้วก็ขอความร่วมมือนะคะ เราขอความร่วมมือว่างดจุดธูปจุดเทียนนะคะ เพราะว่าผู้คนที่มาร่วมเวียนเทียนวันนี้เยอะมากๆ ดังนั้นการจุดธูปจุดเทียนนะคะ ก็จะก่อให้เกิดนะคะ ทั้งควันธูปนะคะ ควันของเทียน เปลวไฟของเทียนนะคะ ก็จะเป็นอันตรายต่อประชาชนที่เดินเวียนเทียนอยู่รอบๆข้างท่านนะคะ เพราะว่าคนหนาแน่นจริงๆ บางจุดค่ะ อาจจะมีการเดินเบียดเสียดกันบ้างนะคะ ยังไงก็ขอพื้นที่ให้กับผู้ที่มาเดินเวียนเทียนด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ การไม่จุดธูปไม่จุดเทียนนะคะ ไม่มีควันไม่มีกลิ่นธูปนะคะ ก็ช่วยลดในเรื่องของ ฝุ่น PM นะคะ PM 2.5 ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราก็มีส่วนในเรื่องของการช่วยกันรักโลกนะคะ นั่นก็คือรักษาโลกใบนี้ ไม่เพิ่มมลพิษทางอากาศเพิ่มเติมไปนั่นเองนะคะ ส่วนดอกไม้ค่ะ บางท่านนำมาเองนะคะ ท่านสามารถ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เจริญจิตภาวนา แล้วก็ทำการเดินเวียนเทียนได้เลย เวียนเทียนเสร็จแล้ว ดอกไม้ที่ท่านนำออกมาด้วยนะคะ สามารถที่จะนำเอากลับบ้านเพื่อไป บูชาต่อได้นะคะ เพื่อเป็นการ เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวท่านเองนะคะ ใครที่นำดอกไม้มาเองนะคะ ก็สามารถนำดอกไม้ที่ท่านนำมาเองค่ะ เมื่อเจริญจิตภาวนานะคะ สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยค่ะนำดอกไม้ไปบูชาต่อที่บ้านได้ เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเอง หรือวันนี้ใครที่นะคะ ต้องการดอกไม้สำหรับกราบไหว้สักการะนะคะ แนะนำค่ะท่านเข้าไป ทางเข้าของเราผ่านจุดคัดกรองมาจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอย แจกดอกไม้ให้ไม่ต้องเสียเงินซื้อแต่อย่างใดเพราะกิจกรรมเหล่านี้ฟรีทั้งหมด ไม่มีการเรี่ยไรเก็บเงินค่าดอกไม้ค่าธูปค่าเทียนหรือการรับบริจาคนะคะ ไม่มีใดๆทั้งสิ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากว่าท่านเข้าตามทางเข้าที่เราจัดเตรียมไว้ให้ ท่านก็จะได้รับดอกไม้ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่สามารถนำมาสักการะด้านในได้นะคะยังไงขอความร่วมมือด้วยนะคะ นอกจากระวังทรัพย์สินแล้วต้องช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ประชาชนเดินทางกันมาเยอะมาก อย่างแรกเลยค่ะนำทรัพย์สินอะไรมานำทรัพย์สินของท่านกลับบ้านให้ครบด้วยนะคะ มีขยะมีขวดน้ำน้ำดื่มดื่มน้ำได้ค่ะ ดื่มแล้วนำขยะของท่านไปทิ้งลงถังให้เราด้วย ช่วยกันรักษาความสะอาดพื้นที่แห่งนี้ไว้นะคะ เพราะว่าในวันต่อๆไปค่ะ ก็จะมีประชาชนเดินทางมาสักการะกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าระยะเวลาของการเปิดให้กราบไหว้สักการะนะคะ ก็จะมีการเปิดให้ทุกท่านค่ะ สามารถมาสักการะได้จนถึงช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึงช่วงเวลา 3 ทุ่มนะคะ ก็คือ 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม แล้วก็เปิดจนถึงวันที่ 3 มีนาคมนั่นเองนะคะ ยังไงรักษาความสะอาดสถานที่แห่งนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าหลาย ๆ ท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงค่ะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศที่งดงามนะคะ ในมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้นะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ ในเรื่องของการเวียนเทียนนะคะ อย่าลืมนะคะ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ทุกท่านนะคะที่มาร่วมสักการะในครั้งนี้ค่ะ ก็จะได้รับ ความสะดวกสบายไปด้วยกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากในเรื่องของการเก็บขยะด้วยนะคะ ช่วยกันรักษาความสะอาดให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเอตังโลกัสสา อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสา มิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับประชาชนทุกท่านนะคะที่เดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ตอนนี้ค่ะในส่วนของโรงครัวพระราชทานนะคะยังมีอาหารนะคะสำหรับท่านที่เดินทางมาสักการะในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านค่ะ เดินทางออกไปนะคะโรงครัวจะอยู่ทางฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ คุณเดินออกไปตามทางออกค่ะ ก็จะเห็นเต็นท์เลยนะคะ ว่าจะมีเต็นท์โรงครัวอาหารพระราชทานนะคะ สามารถที่จะ ติดต่อขอรับอาหารได้นะคะ ก็ยังไงเรียนเชิญนะคะ หลายท่าน สักการะเสร็จแล้วนะคะ เวียนเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว บางท่านบอกว่าช่วงนี้หัวค่ำแล้วค่ะ อยากจะเดินทางกลับบ้านแล้วกำลังจะกลับบ้านนะคะ